ที่ทำมันด้วยความรักความจริงใจ ทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีวันนี้เกิดขึ้น น้องดูที่ข้อมือของน้องดูที่ฝ่ามือของน้อง น้องเห็นไหมคะว่ามีเชือกอยู่3เส้น ที่ให้มันเป็นตัวแทนระหว่างม.4 ม.5 ม.6 และรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว เห็นตัวเชือกเส้นที่อ่อนที่สุดสีอ่อนที่สุดดูสิคะ สีที่อ่อนที่สุดเลย อันนั้นมันแทนตัวน้อง ที่เพิ่งเข้ามาอยู่การเวกใหม่ เพิ่งอยู่ หรือที่จบจากม.3 เดิม ที่อยู่สีเขียวมาแล้ว พี่ก็ถือว่ามันเป็นการเวกใหม่เพราะว่าการขึ้นม.ปลายมันไม่ใช่ม.ต้นแล้วมันเปลี่ยนไปทุกอย่างทั้งความรับผิดชอบและหน้าที่ ส่วนเชือกเส้นที่สองสีเขียวเรืองแสงลองดูสิคะ มันแทนรุ่นพี่ม.5 รุ่นพี่ทุกๆคน ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยการทำงาน เพื่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เส้นสุดท้ายสีเขียวแก่ หมายถึงรุ่นพี่ม.6 และรุ่นพี่ที่จบมาแล้วทุกๆคน เขายังรักและห่วงใยลองหันไปดูสิคะว่าพี่เขายืนกันอยู่ พี่เขาไม่เคยทิ้งเราเลย รุ่นพี่เขารักเรามากขนาดไหนพี่ก็อยากให้น้องรักรุ่นพี่มากกว่าที่รุ่นพี่รักน้องรักมากขึ้นอีกเป็น2 เท่า พี่คิดว่าการทำรับน้องครั้งนี้ มันอาจจะทำให้เรารักกันมากขึ้น แต่ก็มีน้องบางคนที่ไม่ยอมหาพี่แล้วค่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่ตอนที่ผมตอนนี้มันไม่มี แต่พี่เชื่อว่ามีน้องที่ไม่มีพี่แล้วค่ะ พี่ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆพี่วุฒิ มีอะไรจะพูดกับน้องๆ เป็นพี่วุฒิค่ะ
ก็พี่ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อยากถามว่าน้องดีใจไหมที่น้องได้เข้าคณะนี้อยู่สีเขียวเนี่ยน้องดีใจกันไหมครับ น้องมีความสุขหรือเปล่า แล้วน้องจะทำเพื่อสีเขียวของเราให้ดีขึ้นได้ไหม ช่วยพวกพี่ได้ไหม น้องจะได้เรียนรู้งานนะครับปีหน้าน้องก็ทำเหมือนพวกพี่ ปีหน้าน้องก็ทำมาแบบมาทำวันนี้ น้องทำเพื่อรุ่นน้องของน้องอ่ะ น้องจะทำกันได้ไหมครับ เอาพี่เหนื่อยไหมพวกพี่เหนื่อยกันทุกคนครับรุ่นพี่เหนื่อยกันทุกคน แต่พี่ก็อยากทำให้น้องมีความสุข อยากทำให้ดีให้มันดีที่สุดที่เป็นงานแรกของพวกพี่นะครับ ที่ได้เจอรุ่นน้องอะครับ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับวันนี้ที่น้องๆร่วมกิจกรรมอย่าง เต็มที่มีความสุขนะครับ ก็พี่ขอขอบคุณน้องๆมากนะครับวันนี้ พี่ก็อยากจะฟัง คำในใจของน้องๆนะครับขอชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนครับคนไหนก็ได้ครับยืนขึ้นเลยครับ
เสียงโคตรดัง
ก็ บอกก่อนเลยตอนหาพี่เขาหายากมาก หาทุกวันเลยตั้งแต่บอกไม่หาก็หาทุกวันเลยแล้วก็เจอแล้วก็ดีใจมากก็วันนี้ประทับใจนะพี่เขา เก่งอ่ะเขาทำได้ขนาดนี้ก็ ดีใจอ่ะที่ได้มีรุ่นพี่ขนาดนี้แล้วก็ตั้งแต่ม.ต้นก็อยู่การเวกมาตลอดก็ ไม่ทำงานก็รักแล้วอ่ะ ถ้าอยู่ก็ขอให้เพื่อนๆรักนะแล้วก็เราก็รักกันที่บ้านด้วย
ขอให้มาพบผู้ปกครองที่เรือนประชาสัมพันธ์ตอนนี้ด้วยค่ะ
ความที่เรา
ขอให้มาพบผู้ปกครองที่เรือนประชาสัมพันธ์ตอนนี้ด้วยค่ะ
เรายอมผู้หญิงเหรอเราเป็นผู้ชาย ความรู้สึกอ่ะ มันออกมาจากใจอ่ะ
มาอยู่ไม่นานก็เห็นที่ทุกคนพยายามทำงาน แล้วก็ รู้สึกว่าพี่เองก็อยากให้พวกเราพยายามพวกเราด้วย หลายคนจะ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ก็ ในส่วนนั้นก็ช่างแม่ง ก็ถ้ารุ่นเราเมื่อไหร่ก็จะทำให้ดีกว่านี้ แต่ ถ้ามีโอกาสกระโดดขาคู่แม่งเลย
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ที่รัก
ใครอยู่
ไม่
ดูค่ะ เมื่อกี้พี่ก็ เล่นเองแหละลองของอยาก เล่น ก็ เห็นหน้าพี่ปะ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เราเข้ามาเป็นการเวกแล้ว คณะสีอะน้องบางคนอาจจะจบมาจากม.3 ใช่ไหม ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือวัน3วันของ1 ปีที่มาเล่นกีฬากันมาวิ่งกันมาเชียร์ลีดเดอร์มาร้องเพลงได้หยุดไม่ต้องเรียนบางคนอาจจะคิดอย่างนั้น แต่สำหรับเด็กม.ปลาย มันไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่ มาวิ่ง แต่ตอนที่หนูอยู่ม.ต้นหนูอาจจะไม่รู้ เพราะการสื่อสารมันอาจจะไม่ตรงกัน แต่วันนี้เราขึ้นม.ปลายแล้วม.ปลายน้องคำว่าม.ปลายเราต้องรับผิดชอบหนัก คนอยู่ม.5 นะน้อง พอเราได้ทำงาน เราก็รู้ว่ามันเหนื่อยมันหนักคนเป็นประธานน้องมันหนักมาก มันต้องกลับบ้านไปนอนคิดทุกวันเลยน้องว่าพรุ่งนี้จะมาพูดอะไรหน้าเสาธงว่าพรุ่งนี้จะมาพูดอะไรให้น้องฟังจะมาแจ้งอะไร คนเป็นเพื่อนประธาน ก็ คิดตลอดน้องว่าจะช่วยอะไรเพื่อนคิดอยู่ว่าที่ฉันทำไปอ่ะมันพอไหมสำหรับการช่วยเพื่อนสำหรับการช่วยคณะ โรงเรียนเขาก็ดีนะน้องเขาทำคณะมาให้เรา ได้ลองทำได้ลองใช้ฝีมือ ถ้าเกิดน้องได้ทำงานน้องได้เป็นคนลงมือทำไม่ใช่แค่คนนั่งมองเพื่อนทำถ้าเราลงมือทำเองคนที่ทำอ่ะน้องคือคนที่ได้ น้องอยากรู้ว่าได้อะไรจากการทำคณะ น้องก็ต้องทำเพราะคนที่ทำคือคนที่ได้ ถามว่าการทำงานคณะ สนุกไหมสนุกเหนื่อยไหมเหนื่อยทะเลาะกันไหมทะเลาะมีทุกอย่างอะน้อง นี่แค่จุดเริ่มต้นนี่แค่เด็กม.ปลายถ้าน้องไปอยู่มหาลัย มันมากกว่านี้ พี่ขอฝากเอาไว้น้องม.4 เนี่ยการเล่นพี่รหัสคืออะไรรู้ป่ะคือการที่ให้เราช่วยเหลือพี่เขา มีพี่รหัสที่นั่งอยู่ตรงหน้าน้องมองหน้าเขาไว้ ขอเบอร์เขาไว้ แล้วก็ช่วยเขา โทรไปหาเขาพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ พี่ทำงานอะไรในคณะคะหนูอยากช่วยพี่พี่ม.5 ก็เหมือนกัน ต้องหาหน้าที่ตัวเองเพื่อที่จะได้เอาน้องม.4 มาช่วยเข้าใจไหมคะ วันนี้น้องอาจจะยังไม่รักคณะ แต่ขอให้น้องลองทำงานแล้วน้องจะรักคณะน้องจะรักโรงเรียนน้องจะรู้ว่ากิจกรรมมันคืออะไรมันให้อะไรกับเราขอบคุณค่ะ
ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูฉันกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่าง กว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม
เรื่องมหัศจรรย์
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป ที่เรานั้นได้พบกัน ที่บนโลกนี้ ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร ทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ วันนี้กลับไปก็อย่าลืมสระผมด้วย เอาไม่เป็นไรออกไปให้หมด
Bangarang. Bangarang.